คณะครูโรงเรียนเม็งรายมหาราชวิทยาคมจังหวัดเชียงรายได้นำนักเรียนมาเข้ารับการอบรมศีลธรรมณศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงราย โดยได้รับความเมตตาจากคณะสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมเชียงรายให้การอบรมในครั้งนี้ ซึ่งในช่วงแรกเป็นพิธีการเปิดอบรมก่อนที่จะประกอบพิธีฝากตัวเป็นศิษย์ ในโอกาสนี้พระอาจารย์ภวินฐานินโทได้ปฐมนิเทศพร้อมทั้งได้สอนวัฒนธรรมชาวพุทธการลุกนั่งกราบไหว้การสวดมนต์ นอกจากนี้ยังได้เทศสอนเรื่องบุญญกริยาวัตถุ3คือทานศีลภาวนาและอานิสงส์แห่งบุญ ภาคบ่ายนะครับพระอาจารย์ภวินได้เทศสอนเรื่อง5ห้องชีวิตในระมิตนิสัยก่อนที่จะมีการแบ่งกลุ่มนักเรียนเข้าฐานวัฒนธรรมชาวพุทธเพื่อปลูกฝังเรื่องความดีสากล5ประการผ่านกิจกรรม5ห้องชีวิตประกอบด้วยห้องนอนเรียนรู้ขั้นตอนการนอนควรปฏิบัติการจัดพับเก็บ ห้องทำงานสอนการทำความสะอาดการปัดกวาดเช็ดถู การจัดของในห้องเรียน ส่วนห้องน้ำสอนขั้นตอนการล้างห้องน้ำให้สะอาดอย่างถูกวิธี และในช่วงเย็นจนถึงภาคค่ำนะครับคณะสงฆ์ได้นำนักเรียนจุดวิสาขประทีปถวายเป็นพุทธบูชาและประกอบพิธีเวียนประทักษิณสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเนื่องในวันวิสาขบูชาวันสำคัญสากลของโลก ในการนี้พระอาจารย์ชัยวัฒน์กันตรัตโนครับ ท่านได้เทศสอนเรื่องชาวพุทธควรรู้ ส่วนในวันสุดท้ายนะครับน้องๆทุกคนก็ได้มีโอกาสร่วมกันตื่นมาสวดมนต์ทำวัดเช้านะครับนั่งสมาธิแล้วก็รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่า ก่อนที่จะประกอบพิธีขอขมาพระอาจารย์และปิดโครงการอบรมซึ่งการจัดการอบรมในครั้งนี้ครับทางสถานศึกษาได้จัดขึ้นเพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธและได้เรียนรู้เรื่องราวหลักธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผ่านการปฏิบัติจริงนะครับโดยเฉพาะการปฏิบัติธรรมเพื่อการเข้าถึงความสุขภายในก็จะเป็นการส่งเสริมการเรียนให้กับน้องๆเยาวชนคนเก่งและดีของชาติ อีกทั้งจะได้เรียนรู้เรื่องราวที่ปลูกฝังสัมมาทิฏฐิให้เกิดขึ้นทั้งเชื่อเรื่องของนรกสวรรค์และบุญบาป ได้เรียนรู้การทำงานเป็นทีมนะครับทำให้น้องๆได้มีโอกาสสร้างความสมัครสมานสามัคคีในหมู่เพื่อน อนุโมทนาบุญนะครับสำหรับการเข้าอบรมศีลธรรมในครั้งนี้ครับ